สวัสดีครับพี่น้อง พบกับผมหนุ่มหน้ามนคนบ้านโป่ง ชาลแนล ครับ มื้อนี้สิไปอบรมเกษตรครับ เกี่ยวแก่กับเกษตรกรครับพี่น้อง ตอนนี้ไปเบิ่งกันครับ พี่น้องประชาชนเพิ่นมาหลายแล้วครับครับพี่น้อง ไปเบิ่งกันครับ ตอนนี้เขาเจ้ากำลังทยอยมาครับพี่น้อง ท่าเกษตรเพิ่นอยู่ครับ รถลากก็หลายเด้พี่น้อง ตอนนี้คน ซุมเพิ่นครับมาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เพิ่นท่าเกษตรอยู่ครับ รถเต็มหนึ่งครับพี่น้อง จักหน่อยจังเบิ่งกันครับพี่น้องท่าเกษตรเพิ่นมาก่อนครับ ครับพ่อ
อ่าสวัสดีครับ
ครับ อัน
กำลังกินกาแฟ
มื้อนี้ คนคือมาหลายแท้ครับ เพิ่นพากันมาหยังครับ
อ๋อเพิ่นจะมาตรวจสอบเกษตรครับเกษตร
โอ้ครับครับ
เกษตรไร่นาเฮานี่ล่ะ
ครับ
ไร่ละพันนี่ล่ะ
ครับผม
ผู้ใดสิผ่านหรือบ่ผ่านบ่ผ่านก็เพิ่นสิแก้ให้เนาะเกษตรเนาะ
โอ้ครับครับครับ
ครับครับ เป็นจั่งซั้น
ครับ ครับพี่น้องตอนนี้เพิ่นมาเรียบร้อยแล้วครับ ไปเบิ่งกันครับ บรรยากาศฝนก็ตกครับพี่น้อง ไปเบิ่งกันครับเพิ่นอบรมอยู่ ศาลาประชาคมกลางบ้านครับพี่น้อง ไปเบิ่งกันครับ
หัดมาแล้วหัดอยู่รอเนี่ย มากับรับรองกันเอา
ครับพี่น้องตอนนี้เพิ่นก็ท่าเกษตรเพิ่น อบรมอยู่ครับพี่น้อง เพิ่นท่าคนมามันก็ฝนตกแน่พี่น้อง ฝนตกครับ คนก็มาเต็มศาลาประชาคมครับ ของบ้านโป่งนกแซวครับพี่น้อง ไปเบิ่งกันครับ บรรยากาศเป็นจั่งใดไปฟังนำกันครับเกษตรเพิ่นสิว่าจั่งใดไปจั่งใดครับ
ส่วนใหญ่ แต่มีส่งเอกสารในจักหน่อยหมู่สิบห้า ผมก็บันทึกให้แล้ว ที่นี่ ผมปริ้นรอบสุดท้ายเมื่อคืนนี้เนาะรายชื่อตอนสามทุ่ม ก็คือหมู่สิบห้านี่บ่มีค้างในระบบแล้ว คือปริ้นออกมาเบิดแล้ว ก็น่าจะมีชื่อครบทุกคน แต่ถ้าบ่มีชื่อนี่แสดงว่า อาจจะเป็นไปได้ที่ว่า ที่ตั้งอยู่ตำบลอยู่หมู่อื่น ที่ตั้งอยู่หมู่อื่นอยู่อำเภออื่นหรือ อาจจะขึ้นทะเบียนมื้อนี้ มีบ่ผู้ใดท่านได้ขึ้นทะเบียนเขาแล้วนะครับมียังเหลือบ่ผู้ใดบ่ท่านได้ขึ้นทะเบียนมีบ่
แม่นหมดแล้วล่ะบ่มี มีขึ้น
แต่ถ้าขึ้นมื้อนี้นี่สิบ่มีชื่อนะครับเพราะว่าผมบ่ได้ปริ้นออกมา ก็จึงตามเส้นรอบรอบต่อไป รอบรอบรอบเก็บตกเนาะ อาจจะเป็นไปได้ว่าขึ้นหนึ่งก็คือขึ้นทางมือถือระบบมันอาจจะบ่ดี มันอาจจะยืนอาจจะบ่ได้กดยืนยัน ระบบอาจจะช้าจังซี่ มันอาจจะบ่ไป แต่ก็บ่เป็นหยังจะ ให้มาหาผู้ใหญ่บ้านกับผู้ซอยนี่แหละเพิ่น ให้เพิ่นเขียนให้เพิ่นเบิ่งให้ก่อนรอบแรกก็คือให้เพิ่นเช็คในระบบ ไอ้ฟาร์มบุ๊กให้ ถ้ามันเฮ็ดบ่ได้ ก็จึงให้เพิ่นเขียนชื่อนามสกุลแล้วก็เลขบัตรให้ผมผมสิแก้ให้ นะครับ อันนี้ก็คือพอเฮาขึ้นทะเบียนเรียบร้อยแล้ว บัดที่นี้ก็เป็นการตรวจสอบการขึ้นทะเบียนที่เฮาขึ้นไปว่ามันถูกต้องบ่ ถ้าถูกต้องนี่เฮาก็คือเซ็นรับรองหม่อง เซ็นรับรองหม่องช่องลายมือชื่อ เขียนด้วยตัวเองนะครับถ้าแม่นมาแทนนี่ก็ ถ้าเพิ่นพอสิมาได้หาในในสามมื้อนี่ก็อยากให้เพิ่นเซ็นเองแต่ถ้าเพิ่นมีธุระบ่เป็นหยังก็คือ ให้สมาชิกในครอบครัวเซ็นก็ได้หรือ อาจจะตามเขาตามเขาไปเซ็นกับผมอยู่สำนักงานก็ได้ถ้าถ้าท่านผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเอาไปส่งแล้วนะครับ ให้ตรวจสอบอีหยังแน่บัดที่นี่เพื่อความถูกต้องเพื่อความบ่ล่าช้า ก็คือให้ตรวจสอบชื่อนามสกุล อ่าจำนวนลงจักไร ถ้ามันบ่ถูก ก็ให้ขีดค่าแล้วก็เส้นกำกับ ตรงที่ขีดค่านั่นแต่อย่าแต่อย่าไปลงชื่อตรงตรงช่องลายมือชื่อ ให้ลงตัวตรงที่ ที่นี่ก็ ยามเอาเขาไปส่งก็เดี๋ยวผมสิฝากท่านผู้ใหญ่บ้านออกมาให้เซ็นเนาะ ตอนนี้แปลงซ้ำกับเส้นแปลงเดียว ครับ มีหยังสอบถามบ่ครับก็มีแค่นี้แหละก็คือ ก็คือตรวจสอบเบิ่งว่าเจ้าของถูกบ่ เพราะว่าถ้าถ้าบ่ตรวจสอบเบิ่งแล้วผมไปยืนยันให้ในระบบนี่เปลี่ยนแปลงบัดนี้พอผมไปยืนยันในระบบแล้วจึงมาแก้ที่หลังนี่บ่ได้นะครับแก้ยาก ว่ามันต้องเฮ็ดเรื่องเปิดระบบแก้ไขเปิดเปิดระบบแก้ไขทบกเขาสิปิดระบบเด้ ระบบเขาขึ้นทะเบียนผู้ปลูกเขานี่เขาบ่ได้ให้ขึ้นตลอด เขาจะมีการปิดระบบหลังจากมันถึงฤดูหมดฤดูกาลเพาะปลูกแล้วไหมครับเนาะ มันสิยากตรงนี้แหละเพราะว่ามันต้องไปขอเบิกขอหยัง สมมุติว่ามีเงิน สมมุติว่ามีเงินซอยเหลือมาเนาะเฮาก็สิได้ยากได้ช้าได้มันบ่ด่วนบ่ทันหมู่ แต่ว่าตอนนี้ยังบ่มีหยังประกาศมา ถ้าฟังสักเบิ่งซะก่อน ต้องเป็นหนังสือสั่งการมาผมจังสิ มีข้อมูลมาแจ้งเนาะครับตอนนี้ยังบ่มีหยัง การขึ้นทะเบียนนี่คือขึ้นไว้ สมมุติว่ามันบ่มีเงินซอยเหลือหยังก็อย่างน้อยถ้ามันเกิดภัยแล้งหรือน้ำท่วม เขาก็ยังสิได้ซอยพวกเราว่า เออมีการขึ้นทะเบียนไว้ เนาะครับเนาะ ครับมีหยังสอบถามบ่ครับ สอบถามบ่ ขึ้นทะเบียนจั่งใดคือมีปัญหาอุปสรรคอิหยังบ่ครับอันขึ้นทะเบียนทางฟาร์มบุ๊กนี่ เฮ็ดยากบ่ บ่บ่ค่อยมั่นใจอยากส่งเอกสาร ผมผมบ่ผมบ่ได้บังคับให้ขึ้นทางฟาร์มบุ๊กเบิดนะครับสามารถส่งทางเอกสารได้ถ้า ถ้าอยากส่ง
บอกคนได้ยังมันมาเนี่ยเขาตายเขายังก็บอกมันไป บ่ตายยังดี
ถ้ามีเกี่ยวกับโรคเขามีบ่ครับช่วงนี้มันเป็นเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเนาะ โอ้ตอนตอนนี้เฮ็ดหยังตอนนี้มัน มันเป็นหลายบ่
คนบ่ล่ะว่าหา ผ้าเหลืองๆนะ ผ้าไผเหลือง
เดี๋ยวมื้อที่ ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเอาเอกเอาเอกสารไปส่ง ให้เขียนชื่อมาเด้อมีจักคน เดี๋ยวสิได้เอาให้จักคนจักไรพันเข้าหยังเนาะ และวิธีการใช้เดี๋ยวจะบอกท่านผู้ใหญ่บ้านมาบอก ก็คือใช้ใช้เชื้อราตัวนี้เนี่ยเกษตรยังบ่อยากแนะนำเป็น เป็นเคมี ถ้ามันบ่อยู่ถ้ามันบ่ได้อีหลีมันเป็นแต่เสียหาย
ครับพี่น้องตอนนี้เกษตรเพิ่นก็ได้อ่านรายชื่อครับ ต่อคนครับ อ่านรายชื่อ รายชื่อของเกษตรกรครับพี่น้อง เกษตรเพิ่นได้ลงพื้นที่ พื้นที่ ลงมาให้อบรมพี่น้อง ชาวเกษตรกรครับพี่น้อง ไปเบิ่งกันครับ เพิ่นอ่านรายชื่อกันอยู่ครับตอนนี้ นี่ล่ะครับ บ่แม่นน้อยเด้อครับชาวเกษตรกรเรา
ก่อนที่เซ็นเบิ่งคนมันจากไล่ตรงกับเจ้าของแจ้งไว้บ่ ของแจ้งไว้สิบไร่มันได้พอสิบไร่บ่
นี่ล่ะครับพี่น้อง
เซ็นอย่างเดียวได้ต้องเบิ่งก่อน ของไว้บ่
ใส่อัน
นี่แหละครับพี่น้อง ตอนนี้เกษตรเพิ่นกำลังเอิ้นรายชื่อแต่ละบุคคล แต่ละคนว่าว่าลงไร่ลงนา ลงที่ดินนาหรือว่าจักไร่จักไร่ครับพี่น้อง เกษตรเพิ่นให้ เอิ้นรายชื่อแต่ละคน ตอนนี้เพิ่นกำลังเซ็นชื่อครับ ครับพี่น้องตอนนี้เพิ่นกำลัง อ่านรายชื่ออยู่ครับพี่น้อง รายชื่อของเกษตรกรครับพี่น้อง
วาสนาภูนารัตน์ เก้าไร่
ครับพี่น้องหลังจาก เกษตรเพิ่น มา ลงพื้นที่ ให้พี่น้องของเกษตรกรครับพี่น้อง เพิ่นมาถามว่า เรื่องเรื่องนาครับพี่น้องเรื่อง ที่ไร่ที่นานี่ล่ะ เรื่องข้าวแล้งภัยแล้ง ข้าวตายแล้งหรือบ่ตายแล้งครับพี่น้องเพิ่นก็ได้มาสอบถามพ่อแม่พี่น้อง เกษตรกรครับ เพิ่นเลิกผู้ดีพี่น้อง เพิ่นเลิกผมก็ย่างมาเฮือน ตอนนี้ก็อยู่หน้าเฮือนพี่น้อง ครับพี่น้องผมก็ขอจบลงเพียงส่ำนี้เนาะครับ ผม หนุ่มหน้ามนคนบ้านโป่ง ชาแนล กับผมมีหยังหลาย ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ